สวัสดีค่ะ นี้แหม่มมางานลึกร้อยสิบเอ็ดปีอัมพวันวิทยาลัยค่ะ นี้เป็นคลังแสงของคืนนี้นะคะจำนวน สี่ร้อย กว่านัดค่ะ
เปิดงานกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมขอขอบคุณท่านประธานในที่และทุกท่านยังอยู่กับเราอยู่นิชาภาประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานะครับรวมถึงตัวแทนคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยนะครับ คุณนะครับผมแด่คุณวิศวชิตกรนรานะครับท่านเป็นอุปนายกคนที่สองสมาคมศิษย์เก่าอัมพวันวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผมที่ช่วยสนับสนุนให้มีการจัดงานดีๆขึ้นในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านและทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ทาง video conference พร้อมหรือยังเอ่ยครับ ได้ครับผม ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบ ดอกไม้นะครับแสดงความยินดีนะครับผมแด่คุณวิศวชิตกรนรานะครับซึ่งผู้มอบนะครับจะมอบโดยคุณครูชวลิตวงศ์สวัสดิ์นะครับท่านเป็นคุณครูที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณท่านมากๆเลยครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ช่วงระหว่างนี้นะครับพลุจำนวน สี่ร้อย นัดไม่ได้หมดไปง่ายๆนะครับผม สี่ร้อย นัดเป็นการสนับสนุนมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมต้องขอขอบคุณแขกผู้ใหญ่ใจดีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานระลึก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีอัมพวันวิทยาลัยอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมเราได้จัดการแสดงพลุมาอย่างอลังการเลยนะครับผม